สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แตนก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวีซ่านะคะ แล้วก็เอกสารต่างๆ วีซ่าท่องเที่ยวและวีซ่าทำงานนะคะ ก็จะคือเป็นวีซ่าตัวนี้นะคะ Work and Holiday นะคะ Work and Holiday เขาก็จะบอกว่า ควรจะมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ ควรจะมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่ แล้วก็มาอยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะ เป็นวีซ่ากี่วันกี่เดือนเขาก็จะบอกไว้ แล้วก็เป็นวีซ่าที่เขาเรียกว่าเป็นวีซ่าที่ไม่สามารถมีเด็กติดตามนะคะ เราจะมีเด็กติดตามไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นตัวของเราเองก่อนนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะมีความหวังก็จะเป็นความหวังของอีกหลาย ๆ คนนะคะที่เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นเอกสารเกี่ยวกับว่าเนี่ยเขาได้สมัครไปแล้ว ก็จะเป็นวีซ่าเกี่ยวกับวีซ่าอะไรบ้าง ขั้นตอนก็จะเป็นตั้งแต่เราเริ่มมาท่องเที่ยวนะคะ ก็คือจะเป็นวีซ่า 417 หลังจากเราผ่านวีซ่า 417 แล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำงานดี แล้วเราก็จะสมัครเป็นวีซ่าทำงานก็ได้นะคะ ฉะนั้นทุกคนก็คือนี่ค่ะอยากจะสะพายกระเป๋าแบกเป้ หรือว่าแบกเป้สะพายกระเป๋าก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็เราก็ทุกคนก็อยากจะมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียกันนะคะ มันไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราทำตามขั้นตอนที่เขาให้โอกาสเราสมัครแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขั้นตอนที่ทางรัฐบาลเขากำหนดให้ที่เราจะมาเป็น Work and Holiday Visa นะคะ Work and Holiday Visa ก็จะมีค่าใช้จ่ายก็จะประมาณค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะมา 500 กว่าเหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจากที่เรามาท่องเที่ยวแล้วเราสมัครเป็นวีซ่าทำงานแล้วก็ Holiday นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพี่แตนจะแนะนำเกี่ยวกับวีซ่าอันนี้ก็คือจะเป็นวีซ่า 462 วีซ่า 462 นี่ค่ะ จะเป็นวีซ่า 462 นะคะ เพราะฉะนั้นวีซ่า 462 เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบฟอร์ม 462 นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะสามารถกรอกเป็น Work and Holiday Visa แบบฟอร์มก็จะเป็นลักษณะข้างในก็จะเป็นเนี่ยค่ะเขาจะมีบอกให้เราเลย เราก็จะปริ้นออกมาจากทางอินเทอร์เน็ต หรือไม่ถ้าเราไปสมัครยื่นวีซ่าด้วยตัวเองที่ศูนย์ยื่นวีซ่าหรือสำนักงานรับยื่นวีซ่านะคะออสเตรเลียที่พี่แตนเคยได้บอกไปแล้วในคลิปต้นๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีเขาจะบอกว่า step by step step by step ก็คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเรามาเราทำงานแล้วได้แล้ว 90 วันเราอยู่ได้ 90 วันแล้วเนี่ย เราก็สามารถต่อวีซ่าเป็น second Second Work and Holiday Visa ได้นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเจ้านายเขาเห็นว่าเราขยันทำงานดีเขาชอบเรารักเราคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะต่อวีซ่าให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต่อวีซ่ารอบสองเนี่ย ทางเจ้านายหรือว่าทางบริษัทหรือทาง เจ้าของ ฟาร์มเจ้าของ สวนอะไรก็ว่าไปนะคะเขาอาจจะ ต่อวีซ่าให้เราโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ขอให้เรา ทำตามขั้นตอนวีซ่า Work and Holiday 90 วันก่อนนะคะ ก็คือวีซ่านี้จะเป็นวีซ่า 3 เดือนเสร็จแล้วบางคนก็จะมาในวีซ่าอีกวีซ่าหนึ่งก็คือเป็นวีซ่า 1208 อันนี้ก็เป็นวีซ่า Work and Holiday เหมือนกันนะคะ 1208 นี่ก็คือจะมีระยะเวลามาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียทำงานได้ 1 ปีนะคะ จะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะวีซ่า subclass เนี่ยเป็นโหเป็นพันพัน subclass เพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าเรามาแบบไหน เราต้องการที่จะกรอกข้อมูล วีซ่าอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวีซ่า 462 เนี่ย ก็จะมีให้เราหลายหน้ากระดาษหรือก็เหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ จะกรอกตามข้อมูลที่เขาให้มาก็กรอกทุกตัวเลยนะคะ อย่างเช่นกรอกทุกช่องเลยนะคะ อย่างเช่นกรอกทุกตัวจุดสีแดงเขาจะมีให้มาว่าเป็นจุดสีแดง ให้เรากรอกตรงนั้น อย่างเช่น นี่ค่ะ ตั้งแต่ part แรกไปจนถึง หน้าสุดท้ายเขาก็จะบอกว่า บอกชื่อนามสกุลคุณชื่ออะไร อะไรต่ออะไรก็จะมีมาบอกให้ตามทุกขั้นตอนนะคะ ที่เขาจะให้มาก็จะมีแบบประเภท วีซ่า1208 แล้วก็วีซ่า462 นะคะ ที่จะใช้เกี่ยวกับ ทำงานในกรณีที่ สมัครเพื่อทำงาน ก็คือจะแยกเป็นอย่างเช่น second work and holiday visa อันนั้นก็คือเราสามารถมาทำงานได้แล้ว 3 เดือน หลังจาก 3 เดือนแล้วก็จะต่อเป็น 1 ปีก็ได้นะคะ อย่างเช่นบางที ถ้าเกิดว่าเรา เจอเจ้านายดีๆ เขาต้องการเราอยู่นานๆ เขาก็จะต่อให้อีกปีต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ยื่นใบสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็ รอดูข่าวคราวแล้วก็ติดตามช่วงที่เขาจะเปิดโควต้านะคะ จะเปิดโควต้าอีกในเดือนตุลาคม 2522 นี้นะคะ ฉะนั้นก็คือแล้วก็จะมีอีกวีซ่าหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นวีซ่า visitor ที่เขาจะมาอยู่ได้ 3 เดือนนะคะ 3 เดือนหรือ 6 เดือนหรือ 12 เดือนก็คืออันนี้เป็น 1 ปี เยอะแยะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่แตนก็จะแนะนำให้เป็นวีซ่า Work and Holiday นะคะ ก็คือเป็นวีซ่าทำงานแล้วก็ ท่องเที่ยวนะคะ วีซ่าทำงานและท่องเที่ยวหรือวีซ่าท่องเที่ยวและทำงานเนี่ยเราก็ พอยื่นใบสมัครไปแล้วทุกคนก็จะ รอดูผลนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าเรายื่นสมัครเรียบร้อยถูกต้องเอกสารครบทุกขั้นตอนนะคะ ทางสถานทูตเขาก็จะมีหนังสือไปบอกเราว่าเนี่ย รอวีซ่าในบางคนเนี่ยโชคดีก็คือจะรอไม่นานนะคะวีซ่าทำงานแล้วก็ holiday เพราะฉะนั้นช่วงนี้ในบางคนเนี่ยอาทิตย์เดียวก็ได้ บางคนก็2-3อาทิตย์ แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าช่วงนี้ การยื่นวีซ่าที่ สถานทูตที่สำนักงานรับเรื่องยื่นเอกสารเนี่ย คนจะเยอะขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ประเทศเปิดแล้วประเทศออสเตรเลียเขาเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะมากันนะคะ เพราะฉะนั้น คนก็จะสมัครมากมายเหลือเกินช่วงนี้ แต่โควต้าเนี่ยก็คือถ้าเป็นโชคดีก็คือจะได้โควต้านะคะ อันนั้นก็คืออย่างเช่นว่า ก็พี่แตนก็จะบอกไปแล้วในช่วงนั้นจะมีเงินประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ กลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะคะ ที่พี่แตนเคยบอกไปแล้ว อย่างวีซ่าพวกนี้ก็จะค่าใช้จ่ายก็จะ ไม่มากเท่าไหร่นะคะ อย่าง บางคนจะมาก็คือหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายตีไปเลยรวมเบ็ดเสร็จไป 150,000 ถึง 200,000 แล้วแต่ว่าค่าของเงินค่าแลกเปลี่ยนเงินตรา ไทยออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียดอลลาร์กับไทยบาทมันจะขึ้นลงขึ้นลงตามสถานการณ์ แลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีแล้วก็รีบๆไปยื่นเอกสารกันนะคะ สำหรับวันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้กลับมาแล้วก็จะขอให้ทุกคน ติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่แตนจะให้ดู เกี่ยวกับอะไรบ้างที่จะต้องใช้แล้วก็ วีซ่าที่จะอยู่ได้นานหรือว่าที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรอะไรต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ พี่แตน จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่แตนด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ